ปลาไม่กินสักที ร้อนก็ร้อน
ลาก่อนโลกใบนี้
เฮ้ยน้อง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 ใจเย็นใจเย็นใจก่อน เฮ้ยน้องใจเย็นก่อน เดี๋ยวปลาตื่น เบา
พี่จะมาห้ามหนูทำไมอ่ะพี่รู้ไหมหนูเจออะไรมาบ้างอ่ะ
เบาเบา น้องน้องน้อง น้องน้องใจใจใจเย็นก่อนนะ
หนูเลยเชื่อฟัง หนูพยายามปรับตัวให้เขากลับมา
ใจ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 เย็น
หนูแม้กระทั่งที่พี่ดู
ฮะ บางตัวคิด ระระวังติดเชื้อนะ พี่พี่เป็นห่วง
หนูมีแอลกอฮอล์ล้างแผลพี่
เอาเอา
แต่พี่ก็ไม่เข้าใจหนูหรอก
เอาแล้วเอา เฮ้ยน้อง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 ทำอะไรใจเย็นใจเย็นก่อน อาจารย์เอตัวเอง ท่านผู้เจริญ ผู้มากซึ่งด้วยปัญญา คนตกปลาเจ้าเก่ามาแล้วจ้า รู้ไหมในมือเนี่ยคือพาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัมและรู้ไหมถ้าเกิดกินเกินขนาดเกินไปเนี่ยจะทำให้ปวดหัวตัวร้อนไม่สบายอีกอย่างนะปวดท้องอีกท้องเสียและหัวใจเต้นผิดปกติด้วยนะครับท่านผู้เจริญ
กระตุกจิตกระชากใจ งั้นก็
ท่านผู้เจริญนั่นท่านจะทำอะไร
ก็หายใจ
น้องรู้ไหมการกั้นหายใจเนี่ยไม่ได้ช่วยให้ฆ่าตัวตายเลยนะ นี่ น้องรู้ป่ะ สิ่งที่น้องทำเนี่ยคือน้องอยากได้แฟนกลับมา น้องได้แค่ทำทำทำแล้วก็ทำแต่น้องไม่ได้ธรรมะอะไรเลยสิ่งที่น้องกำลังทำอยู่เนี่ยคือการเดินเข้าหาแฟนหรือเดินเข้าหาสิ่งรอบตัวแต่น้องไม่เคยเดินเข้าใกล้ตัวเองเลย น้องลองคิดดูนะ ว่าอาจจะมีคนรอน้องกลับไปอยู่ก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยป่าติดแล้ว ว้า
โหพี่ตัวเล็กขนาดเนี้ยปล่อยมันไปไม่ดีกว่าเหรอ
พ่อน้องทั้งวันพี่เพิ่งได้ตัวเดียวเองนะเนี่ย
แต่ดูทรงเพิ่งเกิดอย่างนี้อ่ะมันคงคิดถึงแม่มันมากเลยนะ อ่าไม่เถาสีแล้วก็ได้ งั้นหนูกลับบ้านก่อนนะดีใจที่ได้คุยกับพี่นะไปละ